เฉลยแบบฝึกหัดจากหนังสือเรียนคณิตศาสตร์ของสสวทนะครับสอนโดยสุนทร พิมเสน จงหาสมการไฮเปอร์โบลาซึ่งมีกราฟดังแสดงในแต่ละข้อนะครับ ก็คือข้อนี้โจทย์ให้ กราฟของไฮเปอร์โบลามานะไฮเปอร์โบลาก็คือคล้ายๆกับพาราโบลานะแต่ว่าจะมาเป็นคู่แบบเนี้ยนะครับ นี้ โจทย์ให้มา 6 ข้อครับ ให้รูปมา แล้วถามว่าสมการที่สอดคล้องกับรูปเหล่านี้คือหน้าตาเป็นยังไงนะก็คือให้หาสมการที่สอดคล้องกับ กราฟเหล่านี้นั่นเอง นะครับ ก่อนอื่นเราก็มาทบทวนนิดนึงนะครับนะทบทวนเนื้อหานิดนึงนะ ว่า คือ ไฮเปอร์โบลาเนี่ยมันจะมี 2 แบบนะแบบที่มันนอนอยู่บนแกน x แบบนี้กับตั้งอยู่บนแกน y ในลักษณะนี้ถูกไหม ถ้าเป็นไฮเปอร์โบลาแบบนี้ อันนี้แกน x อันนี้แกน y แล้วมันนอนอยู่บนแกน x เนี่ย นะเราพบว่าสมการของมันจะอยู่ในฟอร์มนี้ครับ x กำลังสองก็คือ x จะขึ้นก่อนนะส่วน a กำลังสอง นะแล้วก็ลบด้วย y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะครับ ทีนี้เนี่ย ab เนี่ยคืออะไร ab คืออย่างนี้ครับระยะจาก กึ่งกลางนะครับ นะไปยังจุดยอดเนี่ย นะ ระยะจากกึ่งกลางเนี้ยไปยังจุดยอดเนี่ย ระยะนี้แหละนะจะถูกกำกับด้วย a นะระยะนี้คือ a นะครับ นะ ทีนี้มันจะมีระยะอีกตัวหนึ่งก็คือระยะ c ระยะ c ก็คือเป็นโฟกัสอะนะครับโฟกัสนะก็จะมีจุด c อยู่ตรงนี้ c ก็คือระยะจาก โฟกัสเนี่ยนะไปยังกึ่งกลางอันนี้ระยะ c นะครับถ้าเราจะหาระยะ A ได้หาระยะ C ได้เราจะหา B ได้ โดย A B C จะสัมพันธ์กันตามนี้ครับ สัมพันธ์กันยังไง A กำลังสองนะครับC กำลังสองเนี่ยจะเท่ากับ A กำลังสองบวก B กำลังสองอย่างนี้ นะครับ นอกจากนั้นเนี่ยมันจะมีเส้นอีกอันหนึ่งนะที่เขาเรียกว่าเป็นเส้นกำกับอ่ะก็คือถ้าเรา ลาก เส้นขึ้นมาอันหนึ่งนะครับ เรียกเส้นกำกับเส้นที่ไฮเปอร์โบลาเนี่ยมันจะ ราบไปกับเส้นเนี่ยครับนะมันจะพุ่งแล้วก็ราบไปอย่างนี้มันจะไม่เกินเส้นนี้ นะครับเนี่ย ไปอย่างนี้เส้นกำกับตัวเนี้ยนะ สมการของเส้นกำกับเนี่ยมันสามารถมันเป็นเส้นตรงนะเส้นกำกับก็สมการเนี่ยจะเขียนได้ โดย ถ้าสมการที่เอียงลงอย่างเงี้ยก็เขียนได้เป็น อะไร y เท่ากับลบ b ส่วน a x ถ้าสมการเอียงเส้นตรงที่เอียงขึ้นแบบเนี้ยนะเส้นกำกับที่เอียงขึ้นเนี่ยก็ y เท่ากับ b ส่วน a x นะประมาณนี้ นะครับ โอเคนะอันนี้คือไฮเปอร์โบลาที่นอนอยู่บนแกน x นี้มันจะมีอีกแบบหนึ่งไฮเปอร์โบลาที่ตั้งอยู่บนแกน y นะประมาณเนี้ย อย่างนี้นะ ถ้าไฮเปอร์โบลาหน้าตาแบบนี้ครับสมการของมันจะ y ขึ้นก่อน แล้ว a กำลังสองลบด้วย x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1จะอยู่ในฟอร์มนี้ นะครับ โดยเหมือนกันนะ c ความสัมพันธ์ระหว่าง a b c เนี่ยจะสัมพันธ์กันอย่างนี้ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสอง a คืออะไรครับ a ก็คือระยะเนี้ยนะจากกึ่งกลางไปยังจุดยอดเนี่ย a นี้มันจะมีโฟกัสอยู่อันหนึ่ง นะจากกึ่งกลางไปยังโฟกัสเนี่ยคือระยะ c แล้วก็หา b ได้จากสมการนี้นั่นเอง นะครับนอกจากนั้นมันก็เหมือนกันนะจะมีเส้นกำกับนะไฮเปอร์โบลาก็จะมีเส้นกำกับ โดยที่ไอ้ไฮเปอร์โบลานี่มันจะกางไป มันเลียบไปกับเส้นกำกับเนี่ย นะมันจะไม่พุ่งออกนอกเส้นกำกับนั่นเองนะมันจะเลียบไปอย่างนี้นะ เส้นกำกับนี้ถ้าในกรณีที่กราฟมันตั้งอยู่บนแกน y นะไฮเปอร์โบลาตั้งอยู่บนแกน y เนี่ยเส้นกำกับมันจะต่างกับกรณีที่เส้นกำกับ ที่กราฟมันราบบนแกน x นะโดยสมการถ้าเส้นกำกับเอียงลงด้านล่างเนี่ยสมการเป็นแบบนี้ครับ มันจะ y เท่ากับ a ส่วน b เมื่อกี้มัน b ส่วน a ใช่ไหมนี่จะเป็น a ส่วน b x นะติดลบนะเส้นบนก็ y เท่ากับ a ส่วน b x นะครับอันนี้ไม่ติดลบ นะมันจะสลับกัน a ส่วน b นี่ b ส่วน a เอาละก็ประมาณนี้นะเนื้อหาสาระที่เราต้องทบทวนนะครับอันนี้ก็เป็นทบทวนไปแล้วกัน นะอ่ะทีนี้เราลองมาดูได้เลยนะเรามาดูกันทีละข้อ ข้อที่1เริ่มที่ข้อที่1ครับ ข้อที่1เนี่ยเราพบว่าสมการไอ้เจ้าไฮเปอร์โบลามันนอนอยู่บนแกน x ถูกไหมนี่นะนอนอยู่บนแกน x งั้นเรารู้ได้เลยว่าสมการไฮเปอร์โบลาเนี่ยเราก็เริ่มจากตรงนี้นะครับจาก ฟอร์มมาตรฐานรูปแบบมาตรฐานของสมการไฮเปอร์โบลานอนอยู่บนแกน x ก็นะมันตั้งอยู่บนแกน x แบบนี้ มองอันนี้เป็นแกนแล้วมันตั้งอยู่บนแกน x นะครับนอนอยู่บนแกน x ก็เอา x ขึ้นก่อนเป็น x กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะ อันนี้คือพิกัด20แสดงว่าระยะตรงนี้มันก็คือ2หน่วยนั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าจากรูปนั้นได้ a เป็น2นั่นเอง นะ ทีนี้ c เป็นอะไรครับ c ก็คือระยะจากนี้ไปเนี่ยนะจากอันนี้พิกัด0 4ไม่ระยะจากนี้ไปนี้ก็4แสดงว่า c ก็เป็น4นั่นเอง ง่ายจบครับเราหา b ได้เลยนะจากสมการ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองเราก็ลองแทนค่า c ก็เป็น4 a ก็เป็น2กำลังสองบวก b กำลังสองอันนี้เป็น16อันนี้เป็น4บวก b กำลังสอง16ลบ4เท่ากับ b กำลังสอง นะครับ เพราะฉะนั้น b กำลังสองก็เท่ากับ16ลบ4ก็ได้12นะ เอาละเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าสมการของเราก็ x กำลังสอง นะเท่ากับ a กำลังสอง a ก็คือ2ยกกำลังสอง ลบด้วย y กำลังสอง b กำลังสองเนี่ยไม่ต้องถอดรูทนะยกมาทั้ง b กำลังสองเนี่ยมาใช้เลยนะ b กำลังสองก็เท่ากับ12นะ นี่ไม่ต้องหาเป็น b นะเอา b กำลังสองมาแทนเลยนะ b กำลังสองอันนี้ b กำลังสองเพราะฉะนั้น b กำลังสองก็เท่ากับ12นั่นเอง เท่ากับ1จัดรูปนิดนึง x กำลังสอง2กำลังสองก็เป็น4ลบ y กำลังสองส่วน12เท่ากับ1นั่นเองอ่ะจบแค่นี้ครับข้อนี้เราก็จะได้ สมการที่คู่ สมการที่สามารถให้ไฮเปอร์โบลาหน้าตาแบบนี้คือ x กำลังสองส่วน4ลบ y กำลังสองส่วน12เท่ากับ1นั่นเองจบง่ายๆนะไม่ยากนะครับ ลองข้อ2ครับ ข้อ2เนี่ยเขาบอกว่ามันเป็น ไฮเปอร์โบลาที่ตั้งอยู่บนแกน y ตั้งอยู่บนแกน y ฟอร์มของสมการต้องใช้ฟอร์มไหนครับใช้ฟอร์มนี้ y ขึ้นก่อน นะก็งั้นเราก็เริ่มต้นจากสมการ y กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1 a คืออะไรครับ a ก็คือจากจุดกึ่งกลางไปยังจุดยอด นะจุดยอดอยู่ที่พิกัด0 12แสดงว่าจากจุด0ไปยัง12ก็ ระยะเป็น12หน่วยงั้น a ก็ นะครับ a เนี่ยมันก็จึงเป็น12นะจากรูปส่วน c ล่ะ c อยู่ที่พิกัด0 13นะแสดงว่า c เนี่ยก็เป็น13เอาละทีนี้เราได้ a ได้ c เราก็หา b ได้จากสมการนี้ครับ c กำลังสองเท่ากับ a กำลังสองบวก b กำลังสองนะ c กำลังสองก็เป็น13กำลังสอง a กำลังสองก็12กำลังสองบวก b กำลังสอง13กำลังสองได้169 12กำลังสองได้144บวก b กำลังสอง เราก็ได้169ลบ144เท่ากับ b กำลังสอง9ลบ4ได้5 6ลบ4ได้2นะ1ลบ1ก็เป็น0งั้น b กำลังสองก็เท่ากับ25จบครับ เราก็จัดการแทนค่าได้เลย นะก็จะได้ว่าเพราะฉะนั้น นะสมการของเราก็เอา a เนี่ยแทนลงไปในนี้ นะครับ y กำลังสองส่วน a a ก็แทนด้วย 12กำลังสองลบด้วย x กำลังสองส่วน b b เนี่ยเราไม่ต้องถอด root ออกมาก็ได้นะไม่ต้องหา b ออกมาแต่หาออกมาเป็น b กำลังสองเนี่ยเอามาใช้ได้เลยนะนี่ b กำลังสองอยู่แล้ว อันนี้ b กำลังสองอยู่แล้วได้25เพราะฉะนั้นก็แทน25ลงไปได้เลยนะครับเท่ากับ1นะก็จะได้ y กำลังสองส่วน12กำลังสองเป็น144ลบ x กำลังสองส่วน25เท่ากับ1อ่ะจบสมการของข้อที่2เสร็จเรียบร้อยนะไม่ยากเลยนะครับ งั้นข้อนี้ก็ตอบสมการมันก็จะเป็น y กำลังสองส่วน144ลบ x กำลังสองส่วน25เท่ากับ1นั่นเอง อ่ะจบไป2ข้ออย่างรวดเร็วครับ ต่อข้อที่3นี้นะ ข้อที่3โอ้เป็นกราฟที่ ตั้งอยู่บนแกน y ครับ ตั้งอยู่บนแกน y นะครับ โอ้ข้อนี้ต้องมีพลิกแพลงนิดนึงนะ กราฟตั้งอยู่บนแกน y เนี่ยเราเริ่มต้นที่สมการไหนครับสมการหน้าตาฟอร์มของมันต้องเป็นแบบนี้ y จะขึ้นก่อนนะเพราะฉะนั้นข้อ3เนี่ยเราเริ่มต้นอย่างนี้ครับ เราเริ่มต้นที่สมการ นะจาก y กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะ y ต้องขึ้นก่อนเพราะกราฟมันตั้งอยู่บนแกน y นะ ทีนี้ a คืออะไรครับ a ก็คือระยะจาก อะไร จุดตั้งต้นไปยัง จุดยอดนะจุดกึ่งกลางนะไปยังจุดยอดคือ a ในที่นี้เป็นเท่าไหร่ครับเป็น3 4 5เป็น4นั่นเอง นะเพราะฉะนั้น a ก็เท่ากับ4นะครับ b ล่ะb ไม่รู้นะ เพราะว่าเราไม่รู้ว่า c เป็นจุดไหนโจทย์ไม่ได้บอก c มาไม่เป็นไรโจทย์บอกมาว่าไฮเปอร์โบลารูปนี้มันผ่านจุดจุดหนึ่งจุดนั้นคือจุดพิกัด3 -5 เพราะฉะนั้นเอาอย่างนี้ก่อนครับ นะเนื่องจาก a เท่ากับ4เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่า y กำลังสอง นะ ส่วน4 a ก็เป็น4ก็แทนค่าเป็น4กำลังสองลบ x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะก็จะได้ y กำลังสอง4กำลังสอง16ลบ x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะครับ อ่ะติดอันนี้เอาไว้ก่อน ทีนี้เราทำไงครับเราต้องหา b สมการไฮเปอร์โบลาเนี่ยเราติด x กับ y เอาไว้แต่ต้องรู้ตัวเลข a กับ b ถูกไหมงั้นเราก็หา b ครับ หา b จาก keyword อันไหนจาก keyword ที่ ไฮเปอร์โบลานี้ผ่านจุด3 -5 นะครับมันผ่าน จุด3 -5 ผ่านจุด3 -5 ก็แสดงว่าเพราะฉะนั้นถ้าเราแทน x เป็น3 y ต้องเป็น -5 นั้นเราก็เอาจุดพิกัดเนี้ยแทนลงไปใน x กับ y ครับแทน y ด้วย -5 กำลัง2ส่วน16มันx มันจะเป็น3ครับ3กำลัง2ส่วน b กำลัง2เท่ากับ1ก็คือเอาพิกัดเนี้ยแทนลงไปใน x y นะ คือความหมายของการที่ไฮเปอร์โบลามันผ่านจุดใดจุดหนึ่ง นะครับมันผ่านจุด3 -5 ความหมายก็คือ3 -5 ต้องแทนลงไปใน x y ได้นะครับทีนี้เราก็แก้สมการหา b กำลัง2แค่นั้นเองครับนะ -5 กำลัง2ก็ได้25ส่วน16นะลบ3กำลัง2ก็เป็น9ส่วน b กำลัง2เท่ากับ1นะครับ จัดการแก้สมการครับ สมการนี้แก้ไงวะ ก็ ย้ายข้างนะครับย้ายข้างอย่างนี้ ก็จัดการย้าย1มาฝั่งนี้ นะย้าย9ส่วน b กำลัง2ไปฝั่งนู้น ก็จะได้เป็น25ส่วน16ลบ1เท่ากับ9ส่วน b กำลัง2ลบเศษส่วนครับก็ทำส่วนให้เท่ากันเอา16คูณบนคูณล่าง เป็น25ส่วน16ลบ16ส่วน16ถูกไหม16คูณบนคูณล่าง25ลบ16ก็ได้เป็น9นะส่วน16นะตัวเศษก็ลบกันอันนี้ก็9ส่วน b กำลัง2นะครับเราหา b กำลัง2ก็ย้าย b กำลัง2มานี่ย้าย16มานี่ย้าย9มาหาร นะ b กำลัง2ก็ย้ายมาคูณนะ16ก็ย้ายไปคูณกับฝั่งนู้น9คูณ16 9ตัวนี้ก็ย้ายมาหาร สลับกัน9 9ตัดได้ b กำลัง2เท่ากับ16นั่นเอง นะครับ นะ หรือ b ก็ถอดรูทออกมาก็ได้เป็น4นะครับ4เป็นบวก4หรือลบ4ก็ได้ นะ ทีนี้เราก็ได้อย่างนี้นะไม่ต้องถอดรูทออกมาก็ได้นะครับ เราก็เพราะงั้นแทน b กำลังสองเท่ากับ16ลงใน y กำลังสองส่วน16ลบ x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1งั้นก็จะได้ว่า y กำลังสองส่วน16นะก็จะลบ b กำลังสองก็ได้เป็น16เช่นกัน นะครับ B กำลังสองเท่ากับ16เราก็แทน16ลงไปใน b กำลังสอง16เท่ากับ1อ่ะก็ได้จบได้สมการออกมาแล้ว นะเพราะฉะนั้นข้อนี้ของเราก็ตอบว่าสมการไฮเปอร์โบลาของข้อนี้คือ y กำลังสองส่วน16ลบ x กำลังสองส่วน16เท่ากับ1นั่นเอง นะครับอ่ะจบข้อที่3นะ ต่อข้อที่4ครับ ข้อที่4ไฮเปอร์โบลานี้นอนอยู่บนแกน x งั้นเราต้องเริ่มต้นว่าสมการของมันฟอร์มต้องเป็นแบบนี้ครับ นะ งั้นก็เริ่มต้นจาก x กำลังสองสมการฟอร์ม x ขึ้นก่อน ลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1ครับ ทีนี้เรารู้ว่าจากรูปเนี่ยนะ พิกัด ของจุดยอดมันอยู่ที่2 รูท 3 0แสดงว่า จุดเนี้ยนะมันเป็นจุด2 รูท 3นะตรงกับแกน y เป็น0แสดงว่าระยะห่างจากจุดยอดมายังกึ่งกลางเนี่ยก็คือ2 รูท 3นั่นเองเพราะฉะนั้นเราก็จะได้ว่าเนื่องจาก a ก็เป็นเท่าไหร่ครับ a ก็เป็น2 รูท 3นั่นเอง นะครับเพราะฉะนั้นจากรูปเนี่ยแล้ว a เป็น2 รูท 3ใช่ไหมก็เอาแทน a ลงไปสินะ2 รูท 3ยกกำลัง2ลบ y กำลัง2ส่วน b กำลัง2เท่ากับ1นั่นเองคิดเลขครับ 2x กำลัง2 2กำลัง2ได้4นะรูท3กำลัง2ได้รูท3นะครับมันกลายเป็น4คูณรูท3กำลัง2ก็ได้3ถูกไหม ก็ได้เป็น x กำลัง2 4 3ก็เป็น12แบบนี้ครับ ติดอะไรติด b กำลังสองนี้เราติดเอาไว้ก่อน เราก็หา b กำลังสองหาจากไหนครับ keyword ของเราก็คือ กราฟไฮเปอร์โบลานี้มันผ่านจุด4 4นะครับเนื่องจากว่ามันผ่าน จุด4 4เพราะฉะนั้นก็หมายความว่าถ้าเราเอา4แทนลงไปใน x ค่า y ก็จะต้องเป็น4ด้วยงั้นเราก็เอา4แทนลงไปใน x ใน y นะครับคำว่าผ่านจุดก็คือสามารถแทน4ลงไปใน x ใน y ได้นะครับนะเอาขั้วอันดับตัวหน้าแทนใน x ขั้วอันดับตัวหลังแทนใน y ก็เป็น4ทั้งคู่นะก็ได้เป็น4กำลัง2ส่วน12ลบนี้4กำลัง2ส่วน b เท่ากับ1นั่นเอง นะครับ อ่ะ4กำลังสองก็ได้16แล้วก็12ลบ4กำลังสองก็16นะ b กำลังสองเท่ากับ1นะครับ16กับ12ตัดได้นี่นะแม่4ตัดได้4 4 16 4 3 12ก็ได้เป็น4ส่วน3ลบ16ส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นั่นเอง นะครับอ่ะจัดรูปนิดนึงครับอันนี้4ส่วน3 1ก็ย้ายมาลบ อันนี้ก็ย้ายไปฝั่งนู้นนะ ลบ4ส่วน3ลบ1ก็ทำส่วนให้เท่ากันก็3คูณบนคูณล่าง4ส่วน3ลบ3ส่วน3ก็กลายเป็น1ส่วน3ถูกไหมเท่ากับ16ส่วน b กำลัง2นะจากนั้นเราก็จัดการย้าย b กำลัง2มาฝั่งนี้ครับ อันนี้ก็จะกลายเป็น16นะครับย้าย b กำลัง2วันนี้อันนี้เราก็เอา3ก็ย้ายขึ้นมาคูณกับ16ก็จะได้ b กำลัง2เท่ากับเท่าไหร่ครับ48นั่นเอง อ่ะทีนี้เราก็แทน b กำลังสองเท่ากับ48ลงในไหนครับลงใน x กำลังสองส่วน12ลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1 b กำลังสองก็แทนด้วย48ลงไปเลย นะครับไม่ต้องถอดรูทหา b นะเอา b กำลังสองใส่ไปเลยก็จะได้เป็น x กำลังสองส่วน12ลบ y กำลังสอง b กำลังสองก็เป็น48เท่ากับ1นั่นเองอันนี้ก็คือสมการของไฮเปอร์โบลารูปนี้ครับงั้นข้อนี้ก็ตอบ x กำลังสองส่วน12ลบ y กำลังสองส่วน48เท่ากับ1นะอันนี้คือข้อ3อันนี้คือข้อ4นะครับ อันนี้ข้อ3สองข้อสุดท้ายครับข้อ5กับข้อ6นะ เราก็ตั้งต้นที่ข้อ5ก่อนเลยครับ ข้อ5นะครับไฮเปอร์โบลาของเรานอนอยู่บนแกน x เราก็ฟอร์มของสมการที่จะคู่กับ ไฮเปอร์โบลาตัวนี้ต้องเป็นอยู่ในฟอร์มนี้แน่นอน x ขึ้นก่อนนะเพราะว่ามันนอนอยู่บนแกน x นะก็อ้างอิงครับจาก x กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ y กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะครับ a คืออะไรครับ a ก็คือระยะห่างจากจุดนี้มายังจุดยอดอันนี้1 2 3 4 5แสดงว่า a ก็คือระยะห่างตรงนี้ก็เป็น3หน่วยงั้น ข้อนี้ก็จะได้ว่า a เท่ากับ3นั่นเอง ส่วน b เป็นอะไรเนี่ยต้องมาว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับนะ ทีนี้ เรารู้อย่างนี้ครับ นะเราต้องหา b แต่การหา b เนี่ยก็คือว่านะเรารู้ a แล้วต้องหา b ถึงจะได้สมการออกมานะ หาเขาบอกสมการเส้นกำกับมาครับสมการเส้นกำกับเนี่ยเรารู้อย่างนี้ครับว่าสมการที่เอียงขึ้นเนี่ย มันจะอยู่ในรูป y เท่ากับ b ส่วน a x นะครับเพราะฉะนั้นก็หมายความว่า สมการเนี้ยมันเขียนได้อยู่ในรูป y เท่ากับ b ส่วน a x สมการเส้นกำกับตัวนี้ ก็หมายความว่าไงครับนะมันก็หมายความว่าอะไร จาก เนื่องจากนะสมการเส้นกำกับ นะมันจะต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ b ส่วน a x งั้นจากโจทย์ สมการเส้นกำกับมันอยู่ในรูป1ส่วน2 x ก็หมายความว่านะ b ส่วน a เนี่ยมันต้องได้1ส่วน2นั่นเองเนี่ยต้องแมทกัน นะครับ นี้เรารู้ว่า a เป็น3ก็แทน a ด้วย3เท่ากับ1ส่วน2เราก็ย้าย3ไปคูณกับ1ส่วน2ก็จะได้ b ย้าย3ขึ้นไปคูณ งั้น b ของเราก็จะได้เป็น3ส่วน2นั่นเองจบครับเราก็จะได้ งั้นแทน a กับ b ลงไป x กำลัง2ส่วน a ก็เป็น3กำลัง2ลบด้วย y กำลัง2 b ก็แทนด้วย3ส่วน2ยกกำลัง2เท่ากับ1อันนี้ก็ x กำลัง2 3กำลัง2ได้9อันนี้ก็เป็น y กำลัง2 3กำลัง2ได้9 2กำลัง2ได้4เศษส่วนซ้อนเราตวัดตัวส่วนเนี่ยขึ้นไปหน่อยหนึ่งนะมันเป็นเศษส่วนซ้อนเนี่ยที่ต้องย้อนกลับไปเรื่องเศษส่วนนะคณิตศาสตร์ต้องแม่นนิดนึงนะเราสามารถตวัดตัว ส่วนด้านล่างที่มันซ้อนอยู่เนี่ยขึ้นไปด้านบนได้ นะมันจะได้เป็นอย่างนี้ครับ x กำลัง2ส่วน9ลบ4ตวัดขึ้นไปอย่างนี้ครับ y กำลัง2ส่วน9เท่ากับ1นั่นเอง นะงั้นข้อที่3เราก็จะได้ว่าสมการของเราหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับ ข้อที่5นะเราก็ตอบว่าสมการของเราคือ x กำลัง2ส่วน9ลบ 4y กำลัง2ส่วน9เท่ากับ1นั่นเอง เห็นนะอ่ะที่เหลือข้อสุดท้ายครับ ข้อที่6นะ ไฮเปอร์โบลาเนี่ยตั้งอยู่บนแกน x งั้นสมการที่ ฟอร์มของสมการที่จะเหมาะกับรูปนี้ก็คือฟอร์มนี้ y ขึ้นก่อนครับ นะงั้นก็จาก y กำลังสองส่วน a กำลังสองลบ x กำลังสองส่วน b กำลังสองเท่ากับ1นะเราก็ลองหา a ก่อนดิ a เนี่ยก็คือระยะจากจุดกึ่งกลางไปยังจุดยอด a เป็นเท่าไหร่ครับ1 2 3 a เป็น3นั่นเองเพราะฉะนั้นข้อนี้เนื่องจาก a เท่ากับ3นะทีนี้หา b b หาไงวะ นี่ b เนี่ยเราดูได้จากเส้นกำกับนะครับเนื่องจากเส้นกำกับที่กราฟที่ นอนอยู่บนแกน y นะเรารู้ว่าเส้นกำกับ เส้นที่เอียงขึ้นนะมันจะต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ a ส่วน b x a ขึ้นก่อนนะ a ส่วน b x เพราะฉะนั้นเราจะได้ว่านะ สมการเส้นกำกับ มันจะต้องอยู่ในรูป y เท่ากับ a ส่วน b x นะกรณีที่เส้นที่ขึ้นไปด้านบนนะ ก็หมายความว่าไงครับแต่จากโจทย์เนี่ย นะแล้วก็เนื่องจากโจทย์บอกว่าเส้นกำกับของเรา y เท่ากับ 3x ก็ฉะนั้นมันได้ข้อสรุปว่า a ส่วน b เนี่ย นะมันจะต้องเท่ากับ 3 นั่นเอง โดย a เป็น 3 ครับแทน a ด้วย3นะ3ส่วน b เท่ากับ 3 ย้ายข้างนิดนึงครับ3ส่วน b b ย้ายขึ้นไปคูณ 3 ย้ายมาหารเท่ากับ b ตัดก็สุดท้ายได้ b เป็น 1 นั่นเอง สรุปได้ a 3 b 1 เราก็แทนค่า a b ลงในนี้ นะก็จะได้สมการ ที่ติด x y และ a b ต้องเป็นตัวเลขนะ a ก็คือ 3 ก็แทน 3กำลัง2 b ก็คือ 1 ก็แทน 1กำลัง2เท่ากับ1นะอันนี้ก็เป็น y กำลัง2 3กำลัง2ได้ 9 x กำลัง2ส่วน1กำลัง2ก็ได้ 1 เท่ากับ 1 ก็เขียนอย่างนี้ครับ ก็จะได้เป็น y กำลัง2ส่วน 9 ลบด้วย x กำลัง2ส่วน 1 ก็เขียน x กำลัง2นะไม่ต้องเขียนส่วน 1 นะครับงั้นสมการไฮเปอร์โบลาของข้อนี้ก็ได้ y กำลัง2ส่วน 9 ลบ x กำลัง2เท่ากับ 1 นั่นเอง นะข้อนี้ก็ตอบนะครับ y กำลัง2ส่วน 9 ลบ x กำลัง2เท่ากับ 1 จบครับนะ6ข้อ ก็ได้ประมาณนี้ นะครับนะ เดี๋ยวให้ดูอีกครั้งข้อ 1 ข้อ 2 เป็นแบบนี้นะนี่ 1 2 คำตอบนะนี่ ส่วนข้อ 3 ข้อ 4 5 6 ก็คำตอบเป็นแบบนี้ครับ โอเคนะ